อืม อ้ายสวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน มิสเตอร์ไอซี่นะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์ เอ่อร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดนะคะ ก็ จะทำนะคะ เฮ้ย นั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย หมูปะ เฮ้ย หมูน่ารักจังเลยอ่ะ หมูน่ารักมาก ว้าย น่ารักจริงๆ น่ารัก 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 ขอตีหน่อยดิ เอ้ย ตายอีกแล้ว ไม่ เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ ม้า เฮ้ย ม้าก็น่ารักนะตัวเอง โห เป็นไงล่ะ โอ้โห น่ารักไหมล่ะลูกฉัน ทุย นี่วันนี้ค่ะ นี่ตัวอะไรคะเนี่ย โอ้โห เป็นไงคะ ก็ นี่ค่ะ ว้า อือหือ ถ้าดิฉันเห็นวัวนี่ฉันจะขี้แตก ทุย ไม่ใช่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรา เอ้าเฉยๆนะครับน้องวัว เฮ้ย ดอกไม้ หนูชอบดอกไม้จังเลยค่ะ ดอกไม้ อ่ะ ทุบ เอา เอา ดอกไม้ เอา ดอก ดอกไม้ ดอกไม้ อันนี้ใช่ไหม นี่ ดีจังเลยค่ะ โอ้ เคที ไปหาตัวอื่นบ้างดีกว่านะคะ ก็ เจอลูกหมูสามตัวค่ะ ฮะ แป๊บหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
ใส่ชุดนักเรียนนะ
ค่ะ ก็นะคะ อืม เอ้ย เอ้ย ไม่เจอ ยังไม่เจอน้องแกะกับน้องไก่นะคะ เอ้ย อันนั้นอะไร อะไรคะ โห แบบนี้สวยมากเลยค่ะ อยากเห็นน้องแกะกับน้องไก่เร็วๆจัง นี่ มี ได้ข่าวว่ามีแมวใช่ไหมคะ นี่ไงแมว โอ้โห หมาป่าค่ะ นี่เห็ดไม่เอาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ว้าย น้องไก่ นี่คือที่เสกน้องไก่ใช่ไหมคะเนี่ย เออ ไม่ใช่แล้วค่ะ นี่ไม่ใช่นะคะ เอ้ย แมวน่ารัก อุ้ย ไปกัดไก่เขา อืม หมา เอ้ย แกะ สวัสดีค่ะ แกะ แกะ อ้าว น้องแกะน่ารักจังเลย ทุย มาเล่นที่อื่นนะไอ้สัส น้องแกะน่ารักจังเลยค่ะ ก็นะคะ นะคะ ก็แมว แมว แมว นะคะ ก็นี่ค่ะ น้องไก่ค่ะ แมว น้องไก่ ไหนไหน น้องไก่ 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 ไก่ ไก่ ไก่เยอะจังเลยค่ะ ก็ ไก่นะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะมาทำโปรเจกต์ เราจะมาทำโปรเจกต์อะไรกันนั้น ต้องติดตามช่องของ Pretty Bear นะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแกะน่ารักจังเลย